อ้าวหัวหน้ามาแล้ว
ครับผม มาแล้ว แคบไข
อ้าวแล้วเป็นแคบไข่อ่ะ
เฮ้ยซื้อมาเดียวเลย
แต่ซื้อมาใบเดียวนะ มันเป็นอะไรเนี่ย
แคบไข่นะเว้ย
ตกลงมันเป็นแคบไข่เนี่ย
ก็แคบไข่ก็ เนี่ยแคบไข่ไปซื้อแคบไข่เนี่ยแคบไข่ แคบไข่พูดจักก็นี่แคบไข่
แล้วมาถามลุงได้ไงมันแคบไข่ล่ะตกลงแคบไข่
เฮ้ย เดี๋ยว ผม ไปซื้อ อันเนี้ย แคบไข่ เนาะ เอามากินด้วยกันเนี่ยแคบไข่ฮื้อลุง กินแค่อะไร
ก็ ก็ลุงยังไม่รู้เลยแคบไข่มาถามลุงแคบไข่แล้วลุงจะไปรู้ได้ไง
ก็ผมไปซื้อแคบไข่แล้วก็เอามาฮื้อลุงเนี่ยเอามากินด้วยกันเนี่ย แคบไข่
แล้วมันเป็นแคบไข่ตรงเนี้ย
ก็แคบไข่เนี่ย
ก็เราเอามามันแคบไข่ ตอนไปซื้อถามเขารู้ยังว่ามันแคบไข่
ไปให้กินเลยบ่ กิน บ้านนี้
เออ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 นั่นเถอะเออ